วิธีการจะแนะนำให้กับลูกค้าที่ ซื้อโรงสีจากเรานะครับจะแนะนำวิธีการเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับให้ลูกค้าเทก่อนที่ลูกค้าจะเอาเอาเริ่มต้นทางนี้ก่อนมาเอาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ บอกมันต้องฟังภาพร่วมเนาะอย่างนี้เขาจึงจะเข้าใจ นี่คือต้นเอานะครับนี่คือต้นกำลังของการที่เครื่องจะเดินได้ เราก็ต้องมากดสวิตช์ตรงนี้นะครับ กดสวิตช์ปิดเปิดสตาร์ทเครื่องอยู่ที่ตู้ control ตรงนี้นะครับ อันนี้สีเขียวคือสตาร์ทสีแดงคือ stop คือหยุด เปิดปิดนะครับอันนี้ไฟมันจะเป็นไฟโชว์แล้วทีนี้พอทำนั้นเสร็จเราก็มา มอเตอร์มันจะทำงานพอมอเตอร์ทำงานมันจะทำงานแบบฟรีสไตล์ก่อนเพราะว่า เราสามารถหย่อนสายพานตรงนี้เวลามัน มอเตอร์เดินเราก็มากดตรงนี้มีสลักล็อก ให้ตรงนี้ตึงที่สุดเท่าที่จะตึงได้นะครับเกิดสลักล็อกตรงนี้ เครื่องเดินพอเครื่องเดินเราก็มาทางนี้ทีนี้ นี้สมมติว่าเราเทข้าวเปลือกแล้วก่อนที่เราจะเทข้าวเปลือกเราปิดตรงนี้ก่อน เอ่อปิดตรงนี้ให้สนิท แล้วก็เอาข้าวเทลงเทลง เทลงให้เต็มนี้ทีนี้เราก็มาเริ่มเปิด ถ้าเราเทก่อนข้าวมันจะไหลลงไปในเสาแล้วมันจะไม่ชักขึ้นมันจะไม่ดึงข้าวขึ้นไปมันติด แล้วทีนี้เราปิดแล้วเราค่อยเทแล้วข้าวมันจะขึ้นตามเสา ไปลงมานี้มันจะมาผ่านตู้ตู้ตัวนี้ก็จะทำความสะอาดดูดฝุ่นเศษหินดินทราย เม็ดข้าวลีบเศษหญ้าเศษฟางเม็ดหญ้ามันจะออกไปแล้วมันก็จะมาล่อนผ่านตะแกรงตรงนี้ พอมาล่อนผ่านตะแกรงตรงนี้ระบบมันจะออกมาเศษที่มันใหญ่มันจะออกนี่ แล้วทีนี้เศษดินเศษมันจะมีท่อออกอีกแล้วก็มีอะไรมารองรับส่วนข้าวที่มันทำความสะอาดแล้วมันจะขึ้นเสา ไปกระเทาะที่หัว กระเทาะหกคูณเก้าเป็นหัวกระเทาะลูกยาง แล้วก็มาไหลผ่านตะแกรงเหลี่ยมข้างล่างมันจะลงสู่ตะแกรงเหลี่ยมตัวนี้ ตัวนี้ก็ล่อนล่อนแล้วก็ทำความสะอาด ลงมาพอมันล่อนมันทำความสะอาดในแยกเศษ ข้าวหาข้าวอะไรออกจากกันนี่นี่แล้วมันจะมาผ่านตรงนี้ผ่านตู้นี้ตู้นี้ก็จะ แยกแกบกับเม็ดข้าว ดูดไปแล้วมันจะเหลือเม็ดข้าวที่ปอกแล้วก็ยังไม่ปอก พอยังไม่ปอกมันจะมาลงท่อนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวปิดเปิด นะครับสีกล้องสีไม่กล้องมันจะอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันติดสีอยู่ นะครับแล้วทีนี้มันจะลงสู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะแยกข้าวเปลือกกลับคืนเสาเดิมไปกระเทาะข้าวที่ถูกกระเทาะมันจะผ่านมาทางนี้ลงนี้ ขึ้นสู่เสาที่สอง ไปผ่านหัวสี หัวหัวที่สองนะครับ แล้วตอนนี้ข้าวหัวที่สองนี่เราต้องปรับให้ข้าวเปลือกนี่หายหมด จะเหลือแต่ข้าวเป็นข้าวสารแต่ยังไม่ขาว มันก็จะไหลลงมาทางนี้ ไหลลงมาทางนี้ แล้วก็มาผ่านนี้ ผ่านตู้ผ่านตะแกรงเหลี่ยมลงมานี้ แล้วก็ขึ้นสู่เสาที่สามขึ้นไปไปขัดตรงนั้น ตัวนั้นจะเป็นตัวขัดสุดท้ายคือขัดขาวเลยนะครับ แล้วทีนี้การปรับนะครับข้างบนเราไม่ต้องปรับเข้าไปมากปรับนิดๆแล้วก็ให้หัวน็อตแต่ละหัวเนี่ยของพวงมาลัยเนี่ย ให้มันโผล่มาเท่ากัน ถ้ามันโผล่เท่ากันก็แสดงว่าหน้ายางของเรามันไปเสมอ ถ้ามันเข้าไม่เท่ากันมันก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาตัวนี้ตัวไหนเหลือน้อยก็แสดงว่ามันเข้าไปลึก ตัวไหนเหลือมากก็แสดงว่ามันไม่เข้าเราก็พยายามปรับให้มันเท่ากันให้มันดันเข้าไปเท่ากัน ด้านที่ข้าวลงเนี่ยมันจะปรับยากนิดหนึ่งเพราะว่าข้าวมันดัน ตัวนี้จะปรับง่ายนะครับ เวลาปรับปรับให้ลูกยางเดินเข้าไปเราจะหมุนวนทวนเข็มนาฬิกา หมุนวนด้านซ้าย เว เวลาให้มันเข้าไปติดให้มันไปปอกให้มันไปขัด ข้าว อ่าลูกยางมันจะวิ่งเข้าไปคือวนซ้าย ถ้าเราวนขวามันจะถอยออกมานะครับเราพยายามปรับแถวข้างล่าง ไอ้หัวนี้ยังไงก็หัวนี้ก็ปรับเหมือนกันก็วนซ้ายเหมือนกัน ถ้ามันขาวมากเราก็วนกลับถ้ามันเป็นข้าวเปลือกปนออกมากับข้าวสาร เราก็พยายามปรับตรงนี้แล้วก็ไปปรับตรงนั้นเข้าอีกหัวที่หัวกลางเข้าอีกให้มันหายเปลือก พอมาถึงหัวนี้ให้มันเป็นข้าวแต่ยังไม่ขาว ข้าวเปลือกไม่ได้ปนมาหรือปนมานิดเราก็ปรับตรงนี้เข้า ปรับลูกยางเข้าไปมันจะช่วยให้ขัดบอกมาออกมาเป็นข้าวสารได้หมดเลย แล้วขั้นตอนวิธีสีข้าวกล้อง ก็ปล่อยมาตามนั้นเหมือนเดิมมันจะมากระเทาะแล้วก็มาลงนี้ เมื่อเราต้องการที่จะเอาข้าวกล้องมันก็จะปล่อยมาเลย นะลงมาตรงนี้ขึ้นสู่เสาพอขึ้นสู่เสาเราไม่ให้มันไหลลงท่อหัวหิน เราไม่ให้มันไหลลงท่อหัวขัด เราจะมีระบบแยกท่ออยู่ข้างบนโน่น ต้องขึ้นบันไดไปไปปรับลิ้นตรงข้างบนแล้วก็สีข้าวกล้องมันจะ ไหลลงท่อนี้นี่นี่นี่มาดูทางนี้ มันจะมาตามท่อนี้มาลงสู่ตะแกรงตัวนี้ ด้านนี้เนี่ยท่อตัวที่ขาวที่มองเห็น นี่ เนาะ มันก็จะลงมานี้มันก็จะออกมาเป็นข้าวสารโดยที่มันไม่เราจะปรับปรับ ตรงนี้ให้มันข้าวสารออกมาเป็นข้าวกล้อง ข้าวกล้องมันก็จะได้ข้าวกล้องเลยออกมานี้เลย เพราะว่ามันไม่ได้ไปขัดขาว แล้วมันก็ไม่ได้ขัดหัวนี้ไม่หัวนี้ก็ไม่ได้ขัดมันจะลงมา ผ่านลงมานี้เป็นข้าวกล้อง แต่ถ้าเราไม่ต้องการข้าวกล้องเราก็ปล่อยให้มันขึ้นไปทีนี้เราก็ไปปรับลิ้นตรงบนนั่นแหละ ให้มันลงสู่หัวขัดตรงหัวหัวสองแล้วก็มาผ่านหัวสามมันก็จะออกมาเป็นท่อนี้เหมือนเดิมเป็นข้าวสาร ข้าวสารรวม แล้วทีนี้ลัดขั้นตอนอีกวิธีหนึ่งอยากจะสีไม่ให้ผ่านตะแกรงโยก ไม่ต้องผ่านตะแกรงโยกคือลัดขั้นตอนว่าไม่ เราสามารถที่อยากจะได้ลำเยอะ เออเราอยากจะได้รำเยอะหน่อยเราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไป นั่นมากเรา ปอกตัวนี้เราปอกห้าสิบห้าสิบ ตอนเนี้ยเราก็ปล่อยข้าวลงมามันก็จะมาสู่ตะแกรงเหลี่ยมมันก็จะลงมานี้ แล้วทีนี้มันปรับตัวนี้ไม่ให้เป็น ไม่ให้มันมาออกมาท่อนี้ ได้ทำลิ้นปิดแล้วยังเนี่ย เออนั่นแหละแล้วทีนี้ปิดไม่ให้ข้าวไปตรงนั้นมันจะลงท่อนี้ไปเลย โดยที่ไม่ผ่านตะแกรงโยก ลงมาตรงนี้เลยแล้วมันจะขึ้นไปขัดตรงนั้นตรงนั้น แต่ทีนี้มันจะเป็นข้าวเปลือกว่าเราก็เลยไปปรับลูกยางเข้าไปอีก อัดลูกอัดลูกยางให้มันขาวอ่ะ อัดลูกยางให้มันหมดข้าวเปลือก แล้วก็ปรับให้มันขาวจนได้ออกมาเป็นข้าวสารเลยแล้วทีนี้มันจะทำงาน ในระบบเร็วขึ้นถ้าเราไม่ต้องการว่า ให้มันผ่านตัวนี้มันเป็นขั้นตอนลัดได้อีกทีหนึ่งในเครื่องเดียวกัน ก็คงจะบรรยายไว้แค่นี้ก่อนให้กับลูกค้า ลองเดี๋ยวเดินเครื่องให้ดูอีกที จะได้เห็นของจริง เราพูดรวมๆนั้นยังไงก็ มันจำไม่ได้หมดหรอกแต่เราค่อยเราสีไปเราค่อยศึกษาไป เรื่อยๆมันก็จะเข้าใจของมันในการทำงาน ไม่ต้องใจร้อนมาขึ้นไปปรับตรงนั้นวนตรงนี้เกินเกินไป